ครับเรื่องข้าวประเด็นก็ก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ใหญ่ก็คุยคุยกันอยู่ครับแล้วก็คืออย่างที่ทุกคนทราบว่าผมหาหนังสืออ่านใช่ไหมครับคือคืออาปิ่นนะเขาโทรมาบอกผู้จัดการผมว่าให้ให้เริ่มอ่านหนังสือให้เริ่มอ่านนิยายแล้วก็ให้ไปเตรียมพร้อมฟิตร่างกายครับผมก็ถ้าก็ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละครับผม แต่ก็รอช่องพูดอีกทีหนึ่ง
แต่ว่ายังไม่ได้นางเอกใช่ไหมครับ
เห็นเห็นว่าเขายังเหมือนเขายังไม่มีนางเอกครับผม ผมเหรอครับผมแล้วแต่ผู้กำกับเลือกดีกว่าเพราะว่าผู้กำกับกับผู้จัดต้องเข้าใจเขาเขาเขาจะเข้าใจเรื่องมากกว่าเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้น vision ที่เขาเห็นเขาเขาเขาคงเลือกเขาน่าจะเลือกนางเอกที่ดีกว่าเราที่ดีกว่าเราเลือกครับผม
แต่ว่าพี่ปิ่นก็เหมือนว่ามีตัวเลือกอยู่ในใจแล้วพอจะเปิดเผยได้
มีใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่จริงๆครับก็ผมยังไม่ได้ถามพี่ปิ่นครับว่าเป็นใครบ้างครับผมจริงๆใครก็ได้แหละครับเพราะผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ
แล้วเท่าที่อ่านบทเราชอบหรือเปล่า
เอ่อยังไม่ได้เริ่มอ่านเลยครับพี่จอยแต่ว่าแต่เคยอ่านเรื่องย่อครับผม
ค่ะ
ถามว่าชอบไหมน่าสนใจครับแล้วเราเป็นเรื่องที่ ผมว่าเป็นเรื่องที่สนุกครับสนุกแล้วมีแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ ที่ที่เขาหลายๆคนบอกว่ายังไม่เคยมาทำเป็นละครนะก็น่าเล่นแล้วก็ผมสนใจอยู่ครับผม
เป็นพีเรียดแบบโบราณด้วยอย่างนี้
ย้อนไปถึงยุคไหนยังไงคะ
ครับผม ย้อนไปถึงรอสามใช่ไหมครับรอสามก็ก็ย้อนกลับไปไกลเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ก็ต้องกลับก็ต้องอ่านนิยายให้เยอะๆแล้วก็ต้องตีความให้ดีๆครับถึงจะถึงจะเล่นได้ครับ
เรียกว่างานนี้เจองานหนัก
ก็ก็เป็นงานงานยากแล้วงานใหม่ครับผมงานใหม่ทุกชิ้นยากหมดแล้วพี่จอยแล้วก็ผมว่าน่าจะน่าจะน่าจะท้าทายแล้วสนุกดีครับผม
พี่ปิ่นฝากให้ดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับหุ่นหรือว่าภาษาในการ
เอ่อ เรื่องตอนนี้ที่มีก็มีแต่เรื่องหุ่นครับผมเขาเอ่อพี่ปิ่นเขาอยากให้หนึ่งตัวละครเป็นนักรบใช่ไหมครับเป็นอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเราก็ต้องทำให้ คนเชื่อให้ได้ว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นครับผม
เหมือนก่อนหน้านี้คนก็ลุ้นว่าแบบเต็งยังไม่มีละครสักทีพอมีแล้วรู้สึกไงบ้างเหมือนโอ้
ครับผม ก็ก็
ก็ดีใจ
คือเราก็ดีใจที่เอ่อคืออย่างที่จริงๆ ผู้ใหญ่ก็คุยคุยมาตลอดแหละครับเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มีละครแต่ถึงถึงแม้ไม่มีเราก็ไม่ได้รู้สึกน้อยใจแต่คือพอมีแล้วเราก็ดีใจที่เราจะได้กลับมานำเสนองานดีให้คนดูได้ครับผมก็อยากก็ happy ครับผม
ไม่ได้น้อยใจว่าเราจะได้ละครหลังกว่าใครอะไรยังไง
ไม่ได้น้อยใจเลยครับไม่ได้เป็นทุกอย่างเป็นธรรมชาติครับผมแล้วก็เราก็รู้สึกว่า ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าครับไม่ได้รีบครับผม
แล้วรู้สึกดีใจไหมครับพอมีเข้ามาแล้ว
ดีใจครับดีใจรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึก แอบ แอบเขาเรียกว่าตื่นเต้นครับเราตื่นเต้นที่ว่าแบบเฮ้ยเราจะทำได้ไหมอะไรก็คงอารมณ์เดียวกันเหมือนรณพีแรกๆแหละครับ ครับ
ถือว่าเราคนสุดท้องมาเลยได้
สุดท้องก็เลยได้ละครสุดท้าย
ได้ได้ได้
ก็เหมือนปิดกล้องสุดท้ายด้วยไงครับปิดกล้องเพิ่งปิดกล้องไปอะไรเงี้ยก็เลยผู้ใหญ่ก็ค่อยๆก็เลยถึงก็เริ่มคุยต่อคุยกันตอนนั้นนะครับ
เรียกว่าไปทีละเรื่องดีกว่า
อืม ก็แล้วแต่ช่องจะเห็นว่าสมควรนะผมเพราะผมก็เชื่อว่าทางผู้ใหญ่ช่องก็ช่วยกันดูอยู่แล้วครับ
เออ
อืม
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ครับ
นู่นนี่นั่น